ครับเป็นเวลาที่นานมากๆที่ ไม่มีแสงแดดนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 5 สิงหาคม 2564 เป็นวันพฤหัส ที่กรุงลิมาเปรูนะครับ วันนี้มีแสงแดด ก็เลยได้มีโอกาสออกมาเดินนะครับ เพราะว่าที่นี่นะครับในช่วงเวลาผมว่าเป็นเวลา 2 เดือนแล้วนะครับที่ทุกวันเนี่ยจะไม่มีแดดเลยจะครึ้มนะครับ แล้วก็จะมีละอองฝน เล็กๆ วันนี้เป็นวันที่ถือว่าได้ฤกษ์ดีสำหรับ ทุกคนนะฮะ ก็ออกมา กล่าว คำทักทายนะครับจากกรุงลิมาเปรู เพราะว่าตอนนี้ ผมคิดว่า ท่านคง เริ่ม มีความรู้สึกว่า ทุกอย่างน่าจะเดินทางไปในทางที่ดีนะครับ เพราะว่าที่ลิมาเปรูเนี่ย นะครับบรรยากาศ คงได้ยินเสียงนะครับข้างนอกเสียงรถเสียงอะไรต่างๆนานา มูดเนี่ยนะครับ ความรู้สึกนี่ดีขึ้นนะครับดีขึ้นมากๆนะครับ ก็เชื่อว่าความรู้สึกนี้ คงไป หลายๆที่นะครับหลายประเทศก็คง เป็นแบบนี้นะครับ ส่วนที่ไหนที่ช้าหน่อยก็ เชื่อว่านะครับในท้ายสุดคง เหมือนกันนะครับคงไม่มีความแตกต่างกันคง มาสู่สภาพที่สามารถที่จะรื่นเริงทำงานทำการ ได้นะครับ ถึงแม้ว่าที่นี่ยังมีในเรื่องของการ work from home อยู่ก็รอรัฐบาลชุดใหม่ว่าจะพูดยังไงนะฮะ วันนี้ผมก็ มาทำงาน เป็นเรียกว่า คือวันพฤหัสเนี่ยผมก็จะ ให้ staff work from home นะฮะอังคารกับวันพฤหัส ส่วนจันทร์พุธศุกร์ก็ มาทำงานที่ออฟฟิศนะครับวันนี้ก็อยู่ในออฟฟิศก็คือมีผมเนี่ยแหละฮะแล้วก็มีเจ้าหน้าที่บางท่านที่มานะครับคือก็ ช่วงนี้ก็ยังเป็นแบบนี้อยู่แต่เชื่อว่าคงจะดีขึ้นนะครับคงจะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ